สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์วันนี้วันที่แปดพฤศจิกายนนะครับนี่ฮะ ตะกรุดอาจารย์นองนะฮะตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับผมปีสามห้า ชุดสุดท้ายครับหมดแล้วฮะผมกวาดมาหมดแล้วนะครับ กวาดมาหมดแล้วสิบดอกสุดท้ายนะครับเนี่ย เดี๋ยวมีภาพนิ่งลงนะฮะ ไม่รู้จะถ่ายสวยไหมเพราะแสงไม่มีนะ แล้วก็นี่ฮะนางกวักไม่ทราบที่แต่สวยมากเลยนะ นี่นางกวักไม่ทราบที่ค้าขายโชคลาภนะอย่าพลาด นี่ สวยมากเลยครับ แล้วก็ส่วนหนังกองเพนแตกที่มีเพื่อนถามว่าของแท้ไหมก็ท่านดูนะฮะนี่ที่ดีนะที่ผมเก็บชิ้นนี้ไว้ เห็นไหมฮะท่านเห็นรูนี้ไหมก็คงนึกออกนะว่าส่วนรูนี้เป็นส่วนไหนนะครับท่านคงนึกออกกันนะ นี่ ตอนนี้เหลือสองชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมจะออกแบ่งปันให้นะชิ้นนี้ผมไม่ออกผมเก็บเอาไว้ครับ นี่ นะดูความเก่า แข็งโป๊กครับ แล้วก็ ประคำสิบเก้ามงคลกาฝาก ข้อมือ ชิ้นสุดท้ายครับผมดู นะฮะรับประกันแล้วก็เถาวัลย์ผูกครับเถาวัลย์ผูก นี่เริ่มหดตัวแล้วฮะเขาเริ่มหดตัวของเขาแล้วความแห้งครับเริ่มหดตัวแล้วนะ นี่ มีอยู่สองชิ้นท่านไหนชอบทักได้ครับ นะครับผมเดี๋ยวมีภาพนิ่งลงครับ โอเคขอขอบพระคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทรศิษย์ขอบพระคุณครับ อืมสิบดอกสุดท้าย นะครับ สุดท้ายแล้วจริงๆไม่มีแล้วฮะเพราะผมกวาดมาหมดเรียบร้อยเลย <laughs> ขอขอบพระคุณมากครับ